สวัสดีครับ กลับมาพบกับเซลล์มอสเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ ร้านเพชรยนต์ขายรถมือ2คุณภาพเกรด A นะครับ วันนี้เปิดหัวมาเลยคือ เป็น yaris ative 1.2 Premium Luxury ครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ สีเทาดำสียอดนิยมแล้วก็เป็นตัวที่หายากที่สุดนะครับ มีความต้องการในตลาดสูงมากเลยนะครับ ทะเบียนสวยนะครับ 1191 นะ 1 กบ 1191 ได้ทะเบียนสวยด้วยครับ ตัวนี้เป็นปี 22 แต่จด 23 นะครับ ราคา 549 549,000 บาทนะครับ วิ่งประมาณ 40,000 กว่าโลครับผม วิ่งถือว่าวิ่งน้อยนะครับ เราให้ดูพอดีภายนอกก่อนนะครับ สะอาดใสๆเนียนๆกิ๊บๆเลยนะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับ สีเทาเมทัลลิก มาพร้อมเป็นชุดแต่ง Foresta ครับผม ให้ดูชุดแต่งนะครับ Foresta มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าและก็เซ็นเซอร์หลังด้วยนะครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์หลังนะครับ ให้ดูความเงาครับ เงาตาแตกเลยครับ อันนี้เป็นไฟ LED แล้วนะครับ สเกิร์ต Kevlar นะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าเก่าที่เขาแต่งมานะครับ Kevlar ครับผม สเกิร์ต Kevlar ครับ สปอยเลอร์ Kevlar ครับ นี่ ative นะครับ เป็นชุดแต่งของเขานะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก ขอบ 16 นะครับ ยางโยโกนะครับ ของเดิมๆเลยครับ มาแบบ ยังไงเราขายอย่างนั้นเลยนะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับ แผ่นกล้องให้ดูเรื่อยๆนะครับ ดูความ เงาของสีของตัวรถนะครับ เงาตาแตกเลยครับ ไม่มีรอยขนแมวเลยนะครับ เป็นสีเทาเมทัลลิก กระจกเดิมนะครับ ไม่ได้แกะไม่ได้ถอด โตโยต้า โตโยต้า นี้เราจะมาให้ดูภายในกันนะครับ ภายในเป็นเบาะ หนังสีแดง แนวสปอร์ตครับผม มากับพร้อมพื้นสีแดงครับ จัดว่าสวยงามเลยนะครับ ทรงสปอร์ต เดี๋ยวอาจจะต้องเช็ดทำความสะอาดนิดหน่อยครับ รถเพิ่งเข้ามาครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับ Premium Luxury เราให้ดู ภายในข้างหลังนะครับ เบาะสีแดง จะเรียกว่าสีแดงเบอร์กันดี้ก็ได้นะครับ แต่คือเป็นสีแดงปกติ สีแดงเบอร์กันดี้ผมว่าเป็น สีที่สวยนะครับ ดูให้ดูภายในครับ สะอาดเอี่ยมๆกลิ่นหอมชื่นใจเลยนะครับ ลูกค้าเก่าดูแลอย่างดีครับ นี่ครับ ชุดแต่งนะครับ ดูชุดแต่ง เบาะหนัง ตัวนี้เป็น Smart Keyless นะครับ เป็นปุ่ม Push Start แล้วนะครับ Engine Push Start นะครับEngine Push Start นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ปรับเสียงลดเสียง Cruise Control ได้นะครับ มีหลายโหมดอยู่ครับ เป็น SIS Airbag นะครับ Airbag คู่นะครับ เต็นท์เรา ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้า ต่อทะเบียนภาษีพรบเต็มให้ลูกค้าก่อนส่งมอบรถนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจทักมาหาผมได้นะครับ เบอร์ 0966363523 เซลล์มอสเพชรยนต์ยินดีรับใช้ครับผม ยินดีรับสายครับ งั้นเราจะไม่ให้ดูตัวเครื่องนะครับ เปิดให้ดูตัวเครื่องกันเลย ตัวเครื่อง body เดิมนะครับ body เดิม กระโปรงหน้าเดิมนะครับ แผ่นกันความร้อน เอี่ยมๆนี่ครับ อย่างที่บอกประจำครับว่า ถ้าสีเดิมของตัวรถเนี่ย กระโปรง หรือคานหน้าเนี่ย สีจะไม่เหมือนกับตัวภายนอกตัวรถนะครับ สีมันจะเป็นออกด้านๆนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คเนี่ยครับ รถเราเดิมครับ เดิมหมดทุกอย่างครับ เม็ดอาร์คไล่ดูนะครับ ขออภัยนะครับที่แสงมันเข้าจ้าไปนิดนึงครับ เราให้ดูหัวน็อตครับ น็อตไม่ขยับนะครับ บอดี้ไม่ขยับเลยนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยงัด เพจเป็นเพจเดิม ไม่มีตัดแปะไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ให้ดูภายในครับ ห้องเอี่ยมๆนะครับคาน ดูคานครับสังเกตคาน คานไม่ผุไม่ยับ ไม่บี้นะครับคานเดิมนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 1.2 นะครับ ผมถ่ายหม้อน้ำให้ดูด้วย ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไฟไหม้ ถ้าลูกค้าออกรถไปแล้วพบเจอพลิกคว่ำน้ำท่วมชนหนักไฟไหม้ สามารถเต็นท์เราสามารถ คืนเงินเต็มให้ลูกค้าได้เลยนะครับเดี๋ยวครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ เม็ดอาร์คครบ ดูเม็ดอาร์คครับผม นี่ครับ ปี 22.23 นะครับ สีเทาเมทัลลิก กล้องไม่โฟกัส ก็ถ้าเผื่อพี่ๆสนใจนะครับทักมาหาผมได้ รายละเอียดคุยกันได้ครับผม ตารางการผ่อนดอกเบี้ยค่อยมาคุยกันได้ครับผมถ้าพี่ๆคนไหนสนใจทักมาหาผมได้นะครับ เป็น smart กุญแจเป็น smart keyless นะครับ ขออภัยสำหรับความมือใหม่ของผมด้วยนะครับอาจจะมีพูด ตะกุกตะกักบ้างแต่ ก็จะพยายามให้เต็มที่ครับพยายามจะรีวิวรถให้เต็มที่ครับผม ครับ เราให้ดูรอบๆนะครับมาดูตัวโช้คครับผม ตัวโช้คข้างในนะครับดู ภายในข้างรถนะครับเดิม เดิมทุกอย่างนะครับไม่บุไม่กระเทาะไม่สลายนะครับ โช้คเดิม นี่ครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ ผมให้ดูข้างหลังครับ มาดูเบาะภายหลังกัน นี่ครับ กระโปรงท้ายเดิม ไม่แกะ ไม่ ยู่ไม่อะไรเลยนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีครับรับเคลมได้ครับได้หมดครับผมถ้ามีชนหนักพลิกคว่ำ ไฟไหม้น้ำท่วมมาเรารับเคลมนะครับคืนเงินให้เต็มจำนวนครับเต็นท์เรารับประกันครับผม ดูนะครับเม็ดอาร์คเดิม ขออภัยที่กล้องไม่โฟกัสนะครับ เม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะครับ สังเกตง่ายๆครับ เกร็ดเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ เนี่ย ถ้าเป็นเม็ดอาร์คเนี่ย เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเนี่ย มันจะ นูนๆนิดนึง นี่ครับ แล้วเราจะมาให้ดู อะไรหลังรถนะครับ นี่ครับ ท้ายรถ ไม่เบี้ยวนะครับโครงไม่เบี้ยว อันนี้คือเขาเดิมๆโรงงานเลยนะครับ เดิมๆของโรงงานเลย ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้มีเป็นยางอะไหล่ไหมหรือ เป็นตัวโฟม เป็นตัวโฟมของรถนะครับ ให้ดูกระโปรงข้างในครับผม เม็ดอาร์คเดิมเลยนะครับ ก็วันนี้ ถึงเวลาสมควรแล้วครับที่ผมต้องไปแล้ว ก็ สนใจพี่ๆท่านไหนสนใจ ทักมาได้ครับ 0966363523 เซลล์มอสยินดีรับใช้ครับผม เต็นท์รถเพชรยนต์ยินดีรับลูกค้าทุกท่านครับผม ไลน์หรือจะ add ไลน์ส่วนตัวผมก็ได้ MOSSCOW นะครับไม่มีแอดนำหน้านะครับ MOSSCOW ครับผม Moscow ไลน์ชื่อมอสซินนะครับ แต่ ID MOSSCOW โอเคครับสวัสดีครับ